เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวแผนนะทุกคนก็เป็นแผนนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผมอ่ะเห็นน้องหลายคนนะครับบอกว่าพี่ครับพาทำหน่อยนะครับอ่ะวิธีการทำนะครับอันดับแรกให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเลือกไปที่เซ็นทรัลอเมริกานะครับจากนั้นไปที่อเมริกาลีกนะครับอ่ะแล้วเราก็มาเลือกทีมอ่าวอชิงตันดีซีนะครับผมอ่ะทีนี้กด back กลับมานะครับกดไปที่ผู้จัดการทีมนะครับแล้วก็กด default นะครับแผนที่ได้จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นะครับอ่ะทีนี้เราจะปรับนะครับผมในส่วนของ แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผมขึ้นไปเป็นปีกนะครับถ้าใครอยากเล่นในส่วนของ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับสามารถใช้แผนนี้ปรับเอานะครับผมอ่ะโดยที่เราปรับไม่เยอะนะครับผมอ่ะเราก็ปรับไปในลักษณะประมาณนี้นะครับผมอ่ะดูนะครับผมตำแหน่งของโมดิตนะครับผมเลื่อนขึ้นไปนะครับผมแล้วให้มันอยู่ที่ลูกเต๋าสี่เหลี่ยมลูกที่สองนะครับผมอ่ะแล้วก็ขยับเข้ามานิดนึงนะครับเพื่อให้มันแบบ เป็นทั้งปีกแล้วก็เป็นทั้งกลางช่วยโรชิกี้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าข้อดีข้อเสียในส่วนของแผนนี้นะครับถ้าเราไปลุยแรงจริงๆเนี่ยมีข้อดีข้อเสียอะไรแตกต่างกันยังไงนอกกับแผนที่อ่ามีกลางเยอะๆนะครับผมอ่ะ แผนนี้เนี่ย ข้อดีคือหน้าเยอะนะครับผมหน้าเยอะก็ดีจริงนะแต่ว่า ในส่วนของเรื่องกองกลางเนี่ยเราอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับผมในส่วนของแผนนี้นะครับอ่าแล้วก็กองหลังเนี่ยก็จะคุมยากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่มีกองกลางคอยสกรีนให้เรานะครับผมในส่วนของอ่าเวลาคู่แข่งบุกมานะครับผมอ่า มันก็จะบอลถึงกองหลังเลยนั่นเองนะครับอ่านี่เจอกับ ดี สาม นะทุกคนแรงสามแสนกว่านะครับผมอ่า เราเนี่ยเพิ่งขึ้น ดี สอง มาใหม่ๆเนาะๆเลยนะครับอ่าแล้วจัดแผนนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผมอ่าที่จริงที่นี่ไม่ได้แบบ อ่าค่อยเล่นแบบแผนนี้เท่าไหร่นะครับผมอ่าไอ้พวกแผนหน้าสี่นะครับหรือว่าจะเป็น สี่ สอง สอง สี่ เนี่ยอันนี้ที่เนี่ยไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับเวลาลงแรงมันมันไม่แน่นนะครับผมคือจะทำให้เราเนี่ยต่อบอลกันได้แบบ อ่า เขาเรียกว่ายังไง แดนกลางเนี่ยมันมันจะไม่มีตัวเก็บบอลเลยนะครับผมคือ นอกจากว่าเราจะจ่ายบอลขึ้นหน้าได้แล้วมันบอลถึงกองหน้าเราถึงจะทำเกมรุกได้นะครับผมในส่วนของการเล่นแบบนี้นะ อ่ะมามาดูกันในแมตช์ครับว่าจะเป็นยังไงครับเมื่อเราเล่นแบบนี้เนี่ยในส่วนของแผนนี้จังหวะนี้หลุดออกไปครับมาโรชิกี้ตัดได้ครับเข้ากลางมา บอลอยู่ที่กลางรับนะครับมาเกเลเล่ถ่ายออกมาให้กับเคลียซ่าครับเคลียซ่าจะตัดยิงลูกนี้ยังไม่มีประโยชน์ครับสำหรับปีกครับ มาที่จังหวะนี้ครับ ซาร่าชิงต่อมาก็ยังติดกวาดิโอครับแผนของคู่แข่งก็มาแบบจัดมั่วๆนะครับผมอ่ามาดูว่าใครจะเหนือกว่ากันนะครับผมอ่า สังเกตว่าแดนกลางของเราไม่มีเลยนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นกองหน้าหมดนะครับผมนอกเสียจากว่าเราจะมีจังหวะแทงแบบนี้นะครับถึงจะได้ประตูนะครับผมกองหน้าสองตัวนะครับเน้นให้มีตัวที่มี speed ความเร็วนะครับอย่างฮาแลนด์หรือว่าเอ็มบัปเป้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากเล่นหน้าสี่นี่ผมอ่ะแล้วไว้คอยแทงทะลุช่องให้เขานั่นเองนะครับส่วนปีกสองข้างเนี่ยให้เป็นตัวที่คอยตัดปั่นนะครับอย่างเนมาร์หรือว่าพวกสามโค้งอะนะนะครับผมอ่ะไว้ใช้ก็น่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับอ่ะหรือใครจะเป็นแบบสายเปิดโขกก็ได้นะครับเบคแฮมหรือว่าคอติดนะครับอ่ะแต่จังหวะนี้เสียง่ายมากๆครับกูตัวปล่อยไก่ครับแล้วเราก็เปลี่ยนในส่วนของชไมเคิลลงมาครับ อ่ากูตัวเนี่ยบอลไม่ได้แรงนะครับแต่ว่าเซฟใช้เท้าเซฟแล้วมันบอลทะลักเข้าไปประตูเนี่ยผมแล้วก็เสียเลยนี่ครับจังหวะที่เราจะได้ปั่นเนี่ยคือมันมีน้อยมากแม้ว่าเราจะเล่นหน้าสี่นะทุกคนคือคู่แข่งเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเรามาถ้าเราเล่นหน้าสี่เนี่ยคือต้องมาตัดเข้าในยิงปั่นแน่นอนนะครับหรือไม่ก็ตัดมาปั่นอ่ะนะครับผมคู่แข่งก็จะรอปิดรอดักนะครับผมแล้วมาจังหวะนี้ครับให้มาเมสซี่ออกปีกนะครับวิธีการเล่นนะครับแผนนี้มันจะเป็นการเน้นออกริมเส้นซะมากกว่านะครับถ้าเพื่อนๆเล่นนะครับเอาจริงๆก็แนะนำสองสไตล์ก็คือ Quick Counter นะครับผมแล้วก็ Out Wide นะครับเน้นให้มันนักเตะยืนริมเส้นมากที่สุดนะครับจากนั้นค่อยตัดเข้ามาด้านในนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงแต่ก็ไม่มีอะไรครับคู่แข่ง เปิดมายาวๆลูกนี้ได้โขกชนคานครับมีแต่จะเสียกับเสียครับเล่นแผนนี้มานะครับผมในแมตช์นี้มาแทงขึ้นมาครับริมเส้นกันอีกครั้งหนึ่งครับเคลียซ่าปล่อย speed ดึงเข้าด้านในแล้วกด skill ครับไม่ได้เหมือนเดิมครับจังหวะนี้ ดูเหมือนว่าตำแหน่งปีกเนี่ยจะไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ในส่วนของการเล่นลงแรงนะทุกคนก็โอกาสยิงเนี่ยมีเท่าๆกันเนี่ยผมอ่ะแต่การครองเกมเนี่ยแดนกลางเนี่ยของคู่แข่งเขาชนะเราแน่นอนนะครับของเราเนี่ยมีแค่โรชิกี้ตัวเดียวนะครับผมที่มารอเชื่อมเกมนะครับหรือว่ารับบอลนั่นเองนะครับ อ่าส่วนใหญ่มันจะขึ้นไปเป็นกองหน้าสมดแล้วในของห้าตัว และจังหวะนี้โดนตัดโดยโทโมรี่ครับ เปิดเข้ามาอย่างนี้เอ็มบัปเป้คืนให้กับเนย์มาร์เนย์มาร์ชิ่งต่อมาอาราโคดักไปครับ ออกบอลมาใหม่ครับนี่ครับบอลจะไม่ถึงแดนหน้าเลยนะครับผมถ้ากองหน้าของเราไม่ได้ลงมารับบอลในผมเวลาที่เราเก็บบอลได้จากกองหลังนะครับผมแล้วก็ค่อยถ่ายบอลขึ้นมานะครับแล้วจังหวะนี้ซาร่าครับตัดเข้าในปล่อย speed ลูกนี้ก็ยังติดเดี๋ยวครับ ยังไม่มีอะไรครับจังหวะนี้เคลียซ่ายิงก็ยิงไม่เข้าครับลูกนี้ยังติดอยู่ติดติดขัดขัดนะครับผมการเล่นแผนนี้แล้วโกแม่งก็โคตรเซฟครับฝั่งตรงข้าม <laughs> เอาจริงๆบางทีก็ท้อเหมือนกันนะครับผมอ่าบางทีเราอาจจะเล่นดีกว่านะครับผมแต่ว่าผลสกอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราวาดฝันครับมาเล่นลูกสูตรครับจังหวะนี้ให้ออกมา แล้ววานบิดครับกด stunning ไว้รอครับลูกนี้ยิงก็ยังหลุดหลังออกไปครับลูกนี้ มาเหมือนเดิมครับลูกสูตรอ่ะเราเขาจับทางเราแล้วนะครับผมจังหวะนี้แล้วเราก็จะให้ตัวไกลนะผมจังหวะนี้เราจะไม่จ่ายให้ตัวใกล้แล้วนะผมให้เดวี่แล้วกด stunning รอเลยครับ กดยิงลูกนี้ก็เซฟอีกครับแม่งจะเซฟอะไรนักหนานะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับอืมไม่ได้ครับเดลิกตัดไป เดวี่ครับ บุกหนักๆในผมแผนนี้มันเหมาะกับการบุกแบบไม่เอาอะไรนะผมบุกแบบไม่คิดชีวิตนะครับผม แต่เรื่องของเกมรับเนี่ยอันนี้ต้องไปทบทวนกันอีกทีทีหนึ่งเนี่ยผมถ้าเพื่อนๆอยากเล่นแผนนี้จริงๆลุยแรงก็ลุยได้แต่ว่าต้องฝึกความชำนาญนะครับอันนี้เจ้าก็ไม่ได้เล่นบ่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ามาบอกวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก็คือให้เราถ่ายบอลออกทางริมเส้นนะครับผมแล้วก็จ่ายเข้ากลางนะครับแบบนี้แต่ว่าจังหวะนี้ก็โดนดักนะครับ มาใหม่ครับในช่วงนาทีที่แปดสิบแปดครับแล้วจังหวะนี้โคโรเชตกี้ครับได้ยิงแต่ชนเสาครับวานบิกเคลียร์มาถึงเมสซี่เมสซี่จ่ายมาให้โรชิกี้โรชิกี้จับบอลช้าไปเลยครับจังหวะนี้ แล้วเป็นบอลของคู่แข่งครับหลุดมาโรนัลโดลูกนี้ชไมเคิลออกมาแล้วแต่ว่าบาโตนี่ไปเสียบครับลูกนี้ แล้วก็น่าจะเรียบร้อยครับ แม้คุณจะเล่นดีก็ไม่เป็นไรเนี่ยผมสุดท้ายผมก็แพ้อยู่ดีครับถ้าตัวเกม โอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนล็อกผลมาเลยครับแมตช์นี้ เจ็บช้ำน้ำใจครับยิงแทบตายสุดท้ายก็แพ้ครับแมตช์นี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันในผมในส่วนของแผนหน้าสี่เนี่ยผมเป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะทุกคนถ้าเพื่อนๆเล่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในส่วนของเกมรับของกองหลังเนี่ยเพราะว่า บอลมันถึงกองหลังเร็วมากเนี่ยผมไม่ได้มีกองกลางตัวรับมาคอยสกรีนให้เราแบบเหมือนกลางแบบแน่นๆนะครับผมอ่ามันจะเป็นในส่วนของกลางรับแค่ตัวเดียวนะนะครับคือบอลไม่อยู่ในตำแหน่งที่เขาเก็บบอลไม่ได้มันก็ทำให้เราเสียเกมรับไปแบบง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะแมตช์นี้ก็ซวยด้วยแหละนะครับอ่ะซวยตั้งแต่ลูกถูกตีเสมอแล้วนะนะครับแล้วมาโดนจุดโทษอีกนะครับทุกคนอ่ะแผนนี้รีวิวประมาณเท่านี้แล้วกันทุกคนไปลองกันดูแล้วกันนะครับผมในแรงนะนะครับไปแล้วครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม